ต้อนรับสู่ช่วงข่าวโฮมนิวส์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม 2557 นะครับ วันนี้พบกับผมครับกสิวัฒน์สวนเกตนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่คนเดียวครับ คุณพงษ์นภาก็ติดภารกิจอยู่นะครับ ติดตามข่าวแรกวันนี้ฮะ ในส่วนของหลายหน่วยงานครับวันนี้ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวามหาราชครับ เทศบาลตำบลหนองไผ่ครับขออภัยนะฮะทางด้านนายสมพงษ์พรหมวิเศษ นายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ครับเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2557 ซึ่งเทศบาลตำบลหนองไผ่ร่วมกับหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ได้พร้อมใจกันจัดขึ้นครับเพื่อแสดงพลังและความสามัคคีเป็นการปกป้องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มีความมั่นคง
ถวายพระพรชัยมงคล
เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์ทรงนำการพัฒนาสู่ประชาชนในทุกด้านเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งเทศบาลตำบลหนองไผ่ได้น้อมนำพระราชกรณียกิจนะครับต่างๆเนี่ยมากำหนดแนวทางในการบริหารงานราชการครับเพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนสำหรับกิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา
ตามข้าพเจ้าดังนี้
87 พรรษาครับเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ารวมถึงผู้ที่ไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมในส่วนกลางได้แสดงความจงรักภักดีแด่พระองค์ในฐานะพ่อของแผ่นดินเพื่อยกย่องเชิดชูพระคุณพ่อที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยครับ
เทศบาล องค์กรเอกชน กลุ่มมวลชน และประชาชนชาวตำบลหนองไผ่ ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ 5 ธันวาคม
นะครับ คุณพ่อหัดโพสีนะครับ